กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภาคใต้ว่ามีฝนตกหนักในวันนี้และวันพรุ่งนี้ กรุงเทพมีความเป็นไปได้ที่จะมีฝนตก 40% ตั้งแต่คืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกาถ้าคุณอยู่ในภาคใต้ หรือเป็นคนที่ชอบเดินทางไปมาที่นั้น คุณควรระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นได้และอย่าลืมระวังคลื่นทะเลที่สูงมากกว่า 2 เมตร ในบริเวณนั้นเช่นกัน แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุด พายุโซนร้อน เฟิงเฉิน จะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์และเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแต่พายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่ง และลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในบริเวณนั้นมีกำลังแรงขึ้น คุณคิดว่าพายุนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง ขอให้คุณระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในภาคใต้ และอย่าลืมติดตามข้อมูลอากาศที่ปรับปรุงล่าสุด จากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อประสานเส้นทางและการเดินทางของคุณให้ปลอดภัยมากขึ้น พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้รายละเอียดตามภาคดังนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 25 องศาเซลเซียส และสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 5 ถึง 15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส และสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 20 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส และสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส และสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส และสูงสุด 29 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15 ถึง 30 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส และสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15 ถึง 30 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส และสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง คุณคิดว่าพยากรณ์อากาศนี้จะมีผลกระทบต่อการเดินทางของคุณอย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยากรไว้บ้าง ชวนคุณเข้ามาคุยกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ